DRK Channel.
ผม หมอเต้นะครับ ก็ สวัสดีพี่ๆทุกคนในบัสอีกนะครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ บัส3ของเรา ผมจะมาขอเล่าถึง PM ในมุมมองที่แตกต่างมากกว่าตามข่าวที่เราฟังกันให้เพื่อนๆเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกันสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะไป เผื่อไปเจออะไรแล้วก็จะได้ปรับมาใช้กับตัวเราเองหลังจากที่กลับไปนะครับ อันดับหนึ่งก็คือว่าตัว PM เนี่ย เราจะมีค่าที่วัดออกมาเนี่ย เพื่อนๆอาจจะได้ยินว่าเอ๊ะ PM 20 หรือว่า PM 50 นะครับ ต้องไปดูด้วยว่าไอ้ตัวนั้นน่ะมันคือค่า PM หรือว่าอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าค่า AQI นะครับ Air Quality Index มันจะไม่เท่ากัน ถ้าเป็น PM เนี่ยก็คือมันจะเป็นการวัดค่า ของอนุภาคที่มีขนาดเล็ก ก็เป็นฝุ่นขนาดเล็กนะครับ เราก็เรียกว่า PM ตัวนี้ค่ามันจะต่ำกว่าปกติ ซึ่งของกรุงเทพมหานครเนี่ยเวลารายงานจะรายงานเป็น PM แต่ว่า Air Quality Index เนี่ยมันจะรวมถึงทั้ง PM 2.5 PM 10 นะครับ รวมถึง พวกสารพิษต่างๆ เช่นพวกซัลเฟอร์ พวกไนตรัสนะครับ พวกออกซิเจน free radical นะครับ พวกนี้เนี่ยมันเป็นสารพิษที่แบบเช่นจากการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ดีเซล จากโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ พวกนี้มันจะรวมอยู่ใน Air Quality Index ซึ่งตัวเลขมันจะมากกว่านะครับ ตัว AQI เนี่ยเราปลอดภัยคือต่ำกว่า 50 แต่ถ้าเกิดว่าเป็น PM เนี่ยปลอดภัยอยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 12 นะครับ ดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยเพื่อนๆเข้าใจไว้ก่อนว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ความไม่ปลอดภัยเนี่ยก็คือ PM เกิน 50 ขึ้นไปเนี่ยไม่ดีละ ไม่ปลอดภัย ถ้าเกิดว่าเกิน100ถือว่าไม่ควรออกกลางแจ้งเลยนะครับ ถ้า PM เกิน100ส่วนตัว Air Quality Index เนี่ยก็ง่ายๆ ก็คือถ้าเกิดว่าตัว AQI เกิน100นี่ก็ไม่ดีละนะครับ เกิน 200 ก็คืออันตราย ก็จำง่ายๆอย่างนี้นะครับ ทีนี้อันต่อไปก็คือ สมมุติว่าเรากลับไปบ้านเนี่ย เราสวมแมสธรรมดาเนี่ยมันช่วยบ้างไหม เพราะว่าข้อจำกัดของการใช้ตัว N95 คือมันอึดอัด แล้วแมสธรรมดามันช่วยบ้างไหมนะครับ ต้องตอบว่าใส่แมสธรรมดาเนี่ยพอช่วยได้ แต่ช่วยได้ไม่มากก็คือกรองได้บางส่วนนะครับ ดีกว่าไม่ใส่อะไรเลย ถ้าไม่ใส่อะไรเลยเนี่ยการกรอง PM คือ 0% นะครับ ก็คือสุดรับเข้าไปเต็มๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่แมสผ้า หรือว่าเป็น surgical mask ที่มันเป็นแมส 2-3 ชั้นนะครับ ที่แบบใส่สีฟ้าสีเขียวกันนะครับ พวกนั้นก็คือจะกันได้ประมาณสัก 20-40% นะครับผ้าแมสผ้าเนี่ยประมาณ 20 แล้วก็ surgical mask ประมาณ 40% แล้วก็ตัว N95 ก็ได้ 95% นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเจอฝุ่นเยอะๆ แล้วเราไม่มี N95 อยู่ในมือเนี่ย อย่างน้อยคือเราเอาแมสผ้าหรือว่า surgical mask มาใส่ก็ยังดีครับกรองอนุภาคไประดับหนึ่ง ทีเนี้ยประโยชน์ของมันเนี่ยจะลดลง ถ้ามันมีการรั่วซึมของอากาศเนี่ยเข้าทางด้านข้างได้เยอะ นะฮะก็คือจริงๆแล้วการกรองด้านหน้าของมันอ่ะคือพอใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลมมันรั่วออกทางด้านข้างเยอะๆเนี่ยหรือว่าเรารัดแมสมันใหญ่เกินไปไม่แนบกับด้านข้างเนี่ย อันนี้ประสิทธิภาพก็จะยิ่งลดลง ตัวหน้ากากเนี่ยเราพยายามเลือกที่มันไซส์พอดีพอดีนะครับ แล้วก็ยิ่งถ้าเกิดว่ามันมีตัวโครงเหล็กให้บีบตรงจมูกข้างบนได้ แล้วก็บีบให้มันแน่นๆหน่อย มีคนถามว่าแล้วใส่แมส2ชั้นช่วยไหม จริงๆแล้วใส่แมส surgical mask 2ชั้นเนี่ยก็ดีกว่าชั้นเดียวนะครับ เพียงแต่ว่า 2 ชั้นนั้นน่ะ มันจะต้องไม่ใส่แล้วหลวมนะฮะถ้าใส่ 2 ชั้นแล้วมันแน่นกว่ารู้สึกว่าใส่ชั้นเดียวเนี่ย อันนี้ก็จะป้องกันได้ดีขึ้น เพราะ key factor คือแอร์ที่มัน leak อยู่ด้านข้างเนี่ยจะเป็นเยอะที่สุดนะครับ มีคนเขาก็ถามอีกว่าแล้วแมสเนี่ย ชุบน้ำได้ไหม หรือว่าเราเอาแมสผ้าเปียกน้ำได้ไหม มันจะช่วยแบบซับฝุ่นอะไรได้เยอะขึ้นหรือเปล่านะครับ การที่ผ้าหรือว่า surgical mask เปียกน้ำเนี่ยมันเกาะฝุ่นได้ดีกว่าจริงนะครับ แต่ข้อเสียคือว่ามันจะ ทำให้เกิดการสะสมของเชื้อโรคได้มากขึ้นได้ง่ายขึ้น นะฮะดังนั้นเนี่ยเขาก็ไม่แนะนำว่าแมสเปียกน้ำเนี่ยมันสมควรจะใช้เพราะว่ามันจะมีน้ำลายเราอะไรเรามันก็คือจะแฉะเปื้อนได้ง่ายขึ้นด้วย เป็นปัจจัยหลักที่ว่าไม่แนะนำให้ใช้แมสเปียกนะครับ ทีนี้ มาถึงเรื่องของการใช้แมสตอนออกกำลังกายบ้าง วิ่งเนี่ยเราออกไปวิ่งเราใช้แมสใส่แมสไปดีไหมแบบฝุ่นมันเยอะ แนะนำว่าการออกกำลังกายเนี่ยเรา ต้องการออกซิเจนมากขึ้นก็จริง แต่ เราก็จะขับคาร์บอนไดออกไซด์มามากขึ้นด้วย ดังนั้นเนี่ยถ้าเราหายใจออกมาอยู่ในแมสซึ่งมันเป็น space ที่มีพื้นที่จำกัดเนี่ย อากาศที่เราหายใจรอบต่อไปเนี่ยมันจะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ที่เปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่าเดิมนะครับ ดังนั้นก็จะไม่ดีต่อเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยขณะออกกำลังกายก็คือไม่แนะนำให้ใส่แมส แต่สมมติว่าเราวิ่งเสร็จแล้ว เราเดินอยู่เฉยๆ เหมือนเดินพักอะไรเงี้ยฮะ อยู่ในสวนสาธารณะกำลังจะกลับบ้านอย่างเงี้ยเราก็หยิบแมสมาใส่ หรือว่าเล่นฟุตบอล ฝุ่นมันเยอะในช่วงที่พักเนี่ยใส่ได้ แต่ในขณะออกกำลังกายไม่ให้ใส่นะครับ ก็จะเป็นคำแนะนำสำหรับการใช้แมสในการออกกำลังกาย ทีนี้ ถ้ากลับไปที่บ้านเราจะป้องกันตัวเองยังไงง่าย ๆ ก็จะมีเรื่องแนะนำเรื่องเครื่องฟอกอากาศ นะครับ แล้วก็ เปิดแอร์นะครับ การเปิดแอร์เนี่ยแล้วไม่ได้รับ PM ออก จากภายนอกเข้าไปเนี่ย ตัวแอร์เนี่ยมันจะมีตัวกรองอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ มันก็จะกรองอากาศของเราให้สะอาดระดับหนึ่งร่วมกับว่าเรา ปิดหน้าต่างให้สนิทเนี่ยฝุ่นจากข้างนอกเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของในบ้านมันก็จะเทียบกับข้างนอกแล้วลดลง แล้วถ้ายิ่งใช้เครื่องฟอกอากาศด้วย โดยเฉพาะเครื่องฟอกอากาศที่ มีฟิลเตอร์ที่เป็น HEPA นะครับก็คือกรองแบบละเอียดนะครับ และอันที่2ก็คือ การเปิดเครื่องฟอกอากาศจะต้องเปิดไว้ระยะหนึ่งก่อน มันถึงจะออกฤทธิ์ออก ประสิทธิภาพเต็มที่นะครับ รวมถึงเครื่องฟอกอากาศเนี่ยควรจะไม่ใช้เครื่องเล็กเกินไปเทียบกับปริมาตรห้องนะครับ ดังนั้นถ้าเราจะซื้อเครื่องฟอกอากาศแล้วก็ให้ดูปริมาตรห้องด้วย ลูกๆของเราในบ้านก็จะได้ปลอดภัยอย่างแท้จริงนะครับ มาถึงเรื่องลูกบ้าง ถ้าเกิดว่า PM เยอะๆเนี่ยให้ลูกหยุดเรียน กันแบบที่ทำเนี่ยถูกต้องไหม ก็ตอบว่าถ้าเกิดมันอยู่ในเกณฑ์อันตรายคือเกณฑ์ส้มแดงไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าถูกต้องนะครับ เพราะว่าการที่เด็กๆไปโรงเรียนเนี่ยบางทีเด็กๆเขาพูดไม่รู้เรื่องแบบผู้ใหญ่เนาะแล้วเขาก็ชอบวิ่งเล่นกันนะครับ ในเด็กเนี่ย โดยปกติแล้วเมตาบอลิซึมหรือว่าการรับเอาสิ่งต่างๆรอบๆตัวเข้าไปในตัวเองเนี่ยจะมากกว่าผู้ใหญ่ 2-3 เท่าอยู่แล้ว ยิ่งเด็กเล็กก็จะยิ่งมากขึ้นอีก นะครับ โดยเฉพาะ การหายใจเนี่ย เด็กจะหายใจเร็วแล้วก็หัวใจเต้นเร็วกว่าผู้ใหญ่ประมาณ 2 เท่า ดังนั้นเขาก็จะรับฝุ่นไปมากกว่าเรา 2 เท่าด้วย ดังนั้นเนี่ย โอกาสที่เขาจะมีปัญหาโดยเฉพาะในเด็กเนี่ยเราจะเน้นเรื่องการพัฒนาของสมองนะครับ เพราะว่าตัว PM 2.5 เนี่ยซึมถึงสมองเลย ในผู้ใหญ่ทำให้สมองเสื่อม ในเด็กเนี่ยทำให้สมองความจำไม่ดีนะครับ แล้วก็ในอนาคต เขาจะต้องสะสมไปนานกว่าเรา ดังนั้นถ้าเลี่ยงได้ก็ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าวันไหนฝุ่นเยอะแล้วเราไม่ให้ลูกไปโรงเรียนก็ อาจจะเป็นสิ่งที่ทำได้นะครับ ก็อาจจะเป็นเรียนจากที่บ้านไปทางโรงเรียนก็น่าจะมีการปรับตัวกันอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้พออยู่ที่บ้านนอกเหนือจากใช้เครื่องฟอกอากาศแล้ว การปลูกต้นไม้รอบๆบ้าน หรือทำให้รอบๆบ้านมีความชื้น เช่นมีเครื่องพ่นหมอก บางคนปลูกต้นไม้แล้วก็มีต้นไม้ห้อยอยู่ใช่ไหมครับ บางคนก็จะมีการรดน้ำด้วยหมอกอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้จะมีรดน้ำอัตโนมัติ อันนี้ก็ช่วยนะครับ เพราะว่าอากาศที่มันชื้นเนี่ยมันจะดักจับฝุ่นได้ดีขึ้น รวมถึงต้นไม้ที่มันมีใบที่มันใบหยัก ใบไม่เรียบนะฮะ ยิ่งใบมีความหยักหรือว่าใบเล็กเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งจับ กับฝุ่นได้ดีนะครับ ก็จะช่วยกรองได้ระดับหนึ่งทำให้รอบๆบ้านเราเนี่ยมีปริมาณฝุ่นลดลงเมื่อเทียบกับ ด้านนอกที่ไม่มีต้นไม้ แล้วก็ พยายามรดน้ำต้นไม้บ่อยๆ เพื่อที่จะล้างเอาใบฝุ่นจากใบมันออกนะครับ แล้วก็ต้นไม้เนี่ยนอกเหนือจากจะดักจับฝุ่นแล้ว ตัวมันเองก็จะช่วยฟอกอากาศด้วยนะฮะจะดูดคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ แล้วก็ดูดพวกซัลเฟอร์ ดูดไนตรัสเข้าไป แล้วฟอกออกเป็นออกซิเจนให้เรานะครับตอนนี้เนี่ยการปลูกต้นไม้รอบๆบ้าน ต้องปลูกปริมาณให้เยอะพอประมาณนะครับ ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่ง ก็จะเป็นสิ่งที่เราทำได้ นอกเหนือจาก เราทุกคนจะพยายามช่วยกันคนละไม้คนละมือว่า ไม่เผาใบไม้ที่บ้านเรานะครับ แล้วก็ ใช้รถ EV ถ้าเรา มีความเหมาะสมกับ EV นะครับ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ทั้ง การเดินทางในภาคอีสานนี้นะครับ แล้วก็ กลับไปใช้ที่บ้านต่อได้ด้วยนะครับ ขอคำถามครับ ขอบคุณครับ DRK Channel.